สวัสดีจ้า คลิปนี้ยายจันไม่กล้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อสิกลับ บ้านแล้วเด้อจ้านี่มาเฮือนน้องสาวเด้อจ้ากำลังจัดของให้เด้อจ้านี่ เออน้องสาวกำลังจัดของให้ เด้อจ้ากลับ สามีเพิ่นเด้อจ้านี่นี่สิออก
สวัสดีค่ะ อาจารย์จุกรพ่อปัดหนูจ้า
<laughs> นี่จ้ากำลังจัดของให้พี่น้องเอ้ยเบิ่งที่ล่ะของฝาก พี่น้อง นี่แหละมาพักอยู่เฮือนน้องสาวนี่แหละจ้า เบิ่ง กำลังจัดของให้ที่ล่ะพี่น้องเพิ่นห่อเขาวเพิ่นเฮ็ดให้ชูยางเลยจ้านี่กับเขาวกับน้ำนี่เต็มนี่ เด้อพี่น้องเด้อ
น้องควายน้องควาย
เออ <laughs> น้องยายบัดเด้อจ้าเด้อนี่ <laughs> เด้อจ้านี่เตรียมให้เสียสัตว์เลย จังไม่หยังไม่หยังของฝากหลาย คือยายสิรีวิวให้เบิ่งโดนว่าหอนเฮือนเด้อจ้าเด้อ จากนั้นตู้เย็นใส่ของเพิ่น เด้อจ้าเด้อ เพิ่นขายแต่น้ำทั้งแรง เด้อจ้า เพิ่นก็มาอยู่กรุงเทพปักหลักอยู่กรุงเทพจังซี่แหละเนาะ ยาม หยังวันเขาพรรษาพรรษาเพิ่นก็ไป อืมวันสำคัญเพิ่นไป มีงานมีการ ยายสิกลับบ้านแล้วเด้อจ้าเด้อนี่
เอาเอาไปพ่อแล้ว
ยายสิกลับบ้านแล้วสวัสดีจ้า กลับบ้านแล้ว
พี่พี่พี่
<laughs> กลับบ้านนอกแล้วไปอีสานบ้านเฮา วันนี้เด้อจ้าวันที่สิบสามเด้อจ้าเด้อ <laughs> จะได้ก็เป็นกำลังใจให้ยายแน่เด้อยายสิรีวิวไปเรื่อยๆค่อยๆไป ค่อยๆมา ออกในเล่า โมงหนึ่งละจ้านี่โมงหนึ่ง ไปคิดว่าหอดบ้านจักโมงกับบ่ฮู้เด้อจ้าเด้อคันยายปล่อยคลิปช้าก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ แล้วก็ไปออกไปแล้วก็สิทำมาหากินไปซั่นตัวเนาะพี่น้องเนาะ เด้อกำลังขนละวุ่นละวายอยู่
เอามาใส่ไปในรถหน่อย
พี่น้อง
ใส่ในรถ
ไปกับขนมากกับขนเนาะนะบ่าวโส
อืม
มีหยังบ่ให้หมดหมดน่ะเขาน่ะเด้
อันนั้นเด้
<laughs>
เข้าอยู่น่ะ
อยู่กรุงเทพ
อู้มันหนักมันหนักเดี๋ยวเดี๋ยว
อือ
ไม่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 
ถ้าโตด
พี่น้องเอ้ยอยู่
สวมยัน
กระหูอยู่มันหนักออกออก
เห็นบ่ ข้าวเหนียวเพิ่นเด้อจ้านี่นี่เบิ่งติล่ะเอ้า
มันหนักเลยเสียหาย
อยากแต่พี่น้องบ่ได้กินเด้อจ้านี่ นี่กำลังอันนี้กั้นอยู่นี่
เอ้า เฮ็ดซอยกัน
เอ้า เฮ็ดซอยกัน <laughs>
ยักยัก
ยังรวมด้วยช่วยกันเด้อจ้าเด้อนี่กำลังแต่
ว่าได้ออกเศร้าคอยสิบ่ได้ เฮ็ดว่ามัน
ไปบัดนี้
เราเห็นแต่ว่าบ่ต้องให้มันแก่งแล้ววะ
สิบ่ได้
เออให้
ผมไปขายตาแจงแล้วทีนี้มีแต่กระสอบปุ๋ยขนออกปั๊บ
<laughs> เออพี่น้องเอ้ย
นี่เลยพี่กระสอบปุ๋ยเว้ย
ขนเบิ่งกันค่ะ
เออ นะ
นี่ได้เอาไปให้หมดบ่นี่ขนไปได้บ่
เมดว่า
นี่นะโอ้ ดีเนาะดีเนาะ เอ้ยแจกพี่แจกน้อง
มันก็มีแต่ของมูเจ้า
<laughs>
ไปเอาไปให้แป้นเงินไป
เออ พี่จานเฮือนเพิ่น พี่ตา เอาใส่ซาเล้งไปหารถด้วยจ้ะเนี่ย
มันเป็นยังดอกสายกระสร้างต่อกับอะไรหรอกมันอยู่ในทะเล
พี่น้องเอ้ย
ไปวัน
ไป ปาดปาดปาด ไป
ใหญ่จะมัน
ปาดปาดปาดหือ
ไปก่อน
โอ้ยไปไปพี่น้องเอ้ย มันนำรักสมรักษาลูกเต้าลูกหลานเด้อ อืม
ไปเลยวัดไป
นำรักสม นำรักสมรักษาลูกเต้าลูกหลานสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ
ไปได้หน่อยเด้อจัน
อ้าวเอามาขนซาเล้งมาเอามาใส่รถเด้อจ้าเด้อ
ศาสตร์มันเอามาที่ศาสตร์
อืม
มีนางไปเอา
ไปเมียน นี่ เตรียมเสร็จสัตว์แล้ว เตรียมตัวขึ้นรถ ไปลากกันแล้วเด้อจ้าเด้อ จ้า ลำลากกันแล้ว ลากันแล้วจ้าสวัสดีจ้า อยู่พี่ก็ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ ให้ขาย ดีจ้าปังปังจ้า
อย่าลืมมาอุดหนุนหมูย่างซอยหกนะคะอุดมสุขซอยหกค่ะ
จ้านี่จ้าน้องสาวอยู่นี่เด้อจ้าเด้อ
ซอยหกแต่งตัวไม่เรียบร้อยขอโทษขออภัยด้วยนะคะ
จ้า อายุดีมีแห้งเด้อน้องสาวเอ้ย ให้ร่ำให้รวย ยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อน้องลากกันละเด้อนี่ เออนี่พี่กับน้องนี่ ลากกันแหละไป อ่ะ <laughs> ออกจากอุดมสุขแล้วมุ่งหน้าไปทางไหน
ปากเกต
ปากกีดเด้อจ้าเด้อนี่ กำลังเดินทาง ยายสิรีวิวไปเรื่อยๆเลยจ้า ออกจากอุดมสุขแล้ว มานนท์เด้อจ้านนทบุรีเด้อจ้านี่มาหับ มาเฮือนหลานสาวเฮือนลูกยายบาทกับตาป
หมู่บ้านล้านเท่เด้อนี่มัน
ูน
หมู่บ้านนั่นเท่
<laughs> นี่สิมาหับเอาพี่ไอ้ายกลับบ้านแล้วมารักษาตัว แล้วก็สิกลับบ้านแล้วนี่
ครับปฏิรูปมาใหม่คือเก่าแล้ว
เออก็จะรบมาใหม่คือเก่าแล้ววะ
บ้านดีๆเนาะ
บ้านอยู่ที่โน่น
บ่ได้บ้านของกัน
แล้วมาอยู่ในหลุมในเต่าแล้วก็ อันนี้อยู่
มันควรมาเลยพี่ใหญ่
งานแล้วมันกลัวมาเลยพี่ไอ้าย
ไม่ใหญ่ว่าหนีเขาว่าเอาไป
เออ
จะหาปัญหาวัดพ่อ
ยายลูกยายบาดกะ ลูกหนิงลูกเหน่งเด้อจ้าเด้อพุ่นกำลัง
เขาจ้าไอ้เขาจ้าเอาเราเตี้ย
กำลังเฮ็ดให้กินให้อยากอยู่อืม
กินแล้วเขาจ้า
กลับบ้านนอกเล่าเนาะพี่อ้ายเนาะไปอีสานบ้านเฮาไปหาใส่เบ็ดใส่ป่า เนาะพี่อ้าย
ไปสุรินทร์
ไปสุรินทร์เด้อจ้าเด้อบัดนี้
ไปสุรินทร์ไปกินสุรา
หลานสาวแล้วออกจากโน่นแล้วก็ ไปบัดนี้
ความสุรินทร์
เบิ่งไปเรื่อยๆอ้างมาฮอดอยุธยาแล้วเด้อจ้านี่
แล้วว่า
นี่แถววังน้อยเด้อจ้า
บ่ ว่าให้นั่งข้างนอกมันจะได้ไร
บอกมันแน่
ฮอดอยุธยาเก้าโมงห้าสิบเจ็ดเด้อจ้านี่ ไป ถ่ายไปเรื่อยๆอยุธยาเมืองเราแต่เก่าก่อนแม่นบ่ เมื่อพี่อายจะลองให้คอยพังเมื่อพี่อาย
ยายมีเสียงบ่มี
<laughs> ฮอดสระบุรีแล้วเด้อจ้า ไก่ที่เขาโคราชล่ะสีมาล่ะโคราชล่ะสีมาเพิ่นว่า <laughs> เฮ้ โอ้
ห่วยอ้วน
วนนี่เป็นยังคำหน่อยจะวนวงนี้
อ้วนครับเลี้ยงเมือง
นะโอ
โอ้
้
มันบ่วนก็เฮ็ดสะพานข้ามทางที่เฮามา
ว่า
โอ
วังหนึงนี่
ข้ามทาง
้
สะพานที่เขาข้ามเฮาข้ามทางมาวังหนึง
คือคือคือจังเขาสะพานข้ามบางหนึ่งหัน
ฮะ
คือจังเขาเห็นสะพานข้าม
ก็ บ่ต้องไปยูเทิร์นนี่
เด้
โอ้
เออมันก็ปีนเขาหัวเลย มันเฮ็ดสะพานหมุนออกเขาหัวออกมาเลย เป็นทางด่วนรถไฟเริ่มสูงแล่นออกโคราชมันก็ได้เปิดใส่ทางเครื่องเฮา
โอ้ เออ ไก่สิฮอด พูน มีฮอดภูเขาไก่สิฮอดภูเขาแล้วตัวนี้
เขาเลยเนาะสระบุรีมันก็ภูเขา
นะ สระบุรีเนาะแม่น <laughs> โอ้ย ภูเขาเห็นพอบ่อยๆทางทางรถไฟผ่านะ
บนเฮานี่ ทางบนเฮานี่แหละเออ
เออ
ดอกไม้เนี่ย
อุ้ย
ดอกเหี่ยวว่ะ
โอ้ก็ซื้ออยู่
นี่
ติ
ดอกวิซีแยก
มีหอดไฟแดงคือกันนะ
เนี่ยก็มีเลย
<laughs>
อะไรก็มีไฟแดงหมด
โอ้ย บรรยากาศภูเขา วิวภูเขา โอ้ย
เขาแล้วเขาเก็บค่อย
ลงเข้าห้องน้ำก็ได้ย้ายที่มาถ่ายวิว ปากซองด้วยจ้านี่ เบิ่งภูเขาด้วยจ้าเบิ่งภูเขา ภูเขาปากซองด้วยจ้าใกล้ที่เขาโคราชเลยแหละจ้า นี่ ใกล้ที่เขาโคราชแล้วดูดูปากซอง อืม ทาง ถึงกรุงเทพแล้วก็ ไปอีสานบ้านเฮา ได้จ้ะ ไปสุรินทร์เฮาทางพุ่น ปากซองสิบเอ็ดโมง ไปจ้า
เอาไปทุกคน
นี่จ้า มาฮอดโคราชแล้วเด้อจ้านี่ ลำลำตะคองเด้อจ้านี่
รับตะคอ
เออ
จ้าจ้า
<laughs>
นี่ภูเขา
จ้ามาฮอด
เขา
ลำตะคองแล้วก็ภูเขาใหญ่
นี่ใส่มันนี่มันเห็นน้
นี่ดิงามคือกัน
ลูกขับมาได้ตั้งแต่รู้มีนะ
อืมลงเขาแล้วเด้อจ้า
นี่นี่จักหน่อยดินหินดินมันหนัก
น่า ยายสิถ่ายวิวนี่ เอออ้อมเบิ่ง
ตะกี้ก็
เออ งง งงโคตรโคตรคือกันเนาะมาสั่ง <laughs> มาทาง
แล่นไปในตีนเขาเลยเนาะ
นะแล่นตีนเขาอืม
อ๋อเขามาเชื่อโคเห็นว่าจะ
อืม เออ
ไปว่าบ่เห็น
จะลื่นละตัวนี่แต่กี้ยายว่า
เขาสั่งจด
ยายมาดนละเนาะยายพวกมาอีหยังก็เลี้ยวหมดละตัวนี่
เออ พวกเกษตร
อืมเขาตัดมูลหมดเนาะ นี่พี่น้อง
นี่ถ้าใส่มือ เขาใส่นี่ แต่มันล่องมือมัดเออนี่
เขื่อนตัวนี้ขาดเขื่อนนี้เขื่อนนี้
วิว ลำประคอง
เพื่อนรับตะข้องแหละแถวนี้
ว่าไงเทแท้
ภาพแม่ พูดมันอยู่ทางพูด
อืม
ผมที่เขื่อนมัน
ตอนนั้นว่านั่นเองตอนมือหมอไปว่าบ่ต้องมาทะพีดอกน้ำท่วมไอ้เอ้ยมา ตอนกลับคือบ่เห็นน้ำท่วม <laughs> แล้วพากันไปโง่จุฬา
ไปจนขับ
ไปฮอด
จนมือ
เขากรุงเทพจนค่ำพี่น้อง
เออสถานีกลางดง
หาย
อืม
อยู่มองนี้
หายแน่ไปเห็นนะ
มองแน่แน่มี
แน่บ่เห็นหรอก
นี่มองนี่นี่นี่
เอ๊ะแดง
นี่เห็นเด้พี่น้อง
ถ่ายเลยนี่
เห็นบ่พี่น้องพู
เออไปหน้า
อืมนี่
ที่จริงรถไฟเข้ามาจอดกลางดง
ที่ เขาจอด
สถานีกลางดง
อืม น้ำจะนำเนาะพี่ใหญ่ขึ้นรถไฟ
จอกทอด้ กระจอกทอด
น้ำจะน้ำพุ่นนะ
น้ำไม่น้ำน้ำไม่น้ำ
น้ำไม่
จอดรถจอดตัวนี้แน่
ไปจอดเออมองเขาพากินข้าว
มองเขาจอบชมวิว กินข้าวกินน้ำแม่น อืม
เออเขานั่งซุ่มดิว
เออ
อยู่บ่หำ
อ๋อ
อยู่กับพักจอด
<laughs> ถ้าหิวก็จอดชมวิวก็ได้ เอองามบ่พี่น้องงามบ่ อืม อืม
หิมมันนั่นบ่นี่หิมรถไฟบ่หำเขาผ่าน
งาม อืมแม่น
เออท่านรถไฟแล้วนะ
นะ
อืม
โอ้แลสูง
ไม่บอก
นี่
นี่นี่นี่
ไอ้รถไฟกลางโลก
เออ แม่นแล่นหิมน้ำทั้งพี่ก็แล่นหิมน้ำเนาะ
เออเห็นบ่เขาขับ
เออขังไว้
แต่ว่าหยาถวม
ไอ้เขามันสไลด์ลงมาใส่ทาง
อือ ก็แล่นในตีนเขาว่าโผนเนาะ
ตาบุคลา
อ๋อสีคิ้วแล้วนะ
เอา
สุดท้าย
แล้ว
สุดท้ายก็บ่ได้
ฮะ
อยู่ใกล้กันมันก็บ่มาพอเทื่อเด้เนาะ
นี่แล้ว
นะ สีคิ้ว ตอนเขาขึ้นไปจะสีสีคิ้วแล้วก็ปากซองเลยเนาะ
อืม
แม่นบ่
ปากซองสีคิวกิน
อืม
วันนี้ปากซองสีคิ้ว
ลงมาลงมาที่ลงมาเฮือนมันก็ปากโตที่
ดิ เออแม่นเนาะ
ก็ก็ลาดเท่านั้นว่ะ
เออ โอ้ย จะได้กะบ่หูทางเขาไปปล่อยบางได้กะ อยู่บางนั้นแหละมืดตึ๊บ
ลง
เขาโหมันเลียงมันล้น
อืม
เออ มันเวียงมันเลยตก
คนขับรถเพิ่นบ่เขาโคราชเด้อจ้าไปทางเลี่ยงเมืองเด้อจ้า
เนาะ
ทางเลี่ยงเมืองเขาไปในตัวเมืองละรถติด มันออกยาก ต้องไปใน ภูในเขา <laughs> ปลาข้าวแล้ว ปลาข้าวโพดก็มีปลาเขาก็มีด้วยจ้านี่ จากโคราชแล้วก็ มุ่งหน้าไปบุรีรัมย์บุรีรัมย์แล้วก็ สุรินทร์ ช่วงนี้เที่ยง โคราชเที่ยง เที่ยง
ง่วง
โคราช
นอน
วันนี้มาเข้าห้องน้ำไปเลยจ้าแต่บ่ได้เข้าโคราชเด้อจ้า ไปทางบุรีรัมย์ ใกล้จะฮอดบ้านแล้ว ฮอดน้องกีเลยนี่
กินเขาบ่หมด
ฮอดน้องกีแล้ว เด้อฮอดนางรองแล
พี่น้องเด้อ
พี่น้องทางเมียจ้ะ
้ว
อยู่นี่พี่น้องทาง
ฮอดตัวเมืองสุรินทร์แล้วจังหวัดสุรินทร์แล้ว ออกจากจังหวัดสุรินทร์ ไปบ้านยาย ห้าสิบกว่ากิโลเลยจ้านี่ สามเลยจ้านี่ ออกจากสุรินทร์บ่ายสาม นี่เลยจ้า จอมพระเลยจ้าสิ ทางจะไปจอมพระ
เส้นสุรินทร์จอมพระ
เออเส้น เส้นสุรินทร์จอมพระออกออกจากสุรินทร์แล้วก็ไปจอมพระจอมพระแล้วก็
ถึงสนม
สนมสนมแล้วก็บ้านหัวนา แล้วสิเจ้า ผู้แหละในเรา
หกโมง
หาโมง
หกโมง
หาโมงหกโมง
หาโมง หาโมง
สิถึงจุดหมายปลายทาง
ถึงบ้าน
สิถึงบ้านได้จ้า ไป มาหอนเฮือนแล้วเด้อจ้านี่เดินทางโดยปลอดภัยเด้อจ้าเด้อ ถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ยายขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ที่ชอบมีใจยายโดยดีเสมอมาถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้า
เขาก่อนสิไป
สวัสดีจ้ารักนะทุกคนจุ๊บจุ๊บ ขอติดตามคลิปต่อไปเลยเด้อจ้ามาหอดจังโมงนี่ มา
สี่โมงค่ะสี่โมงครึ่งจ้ะ